สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอานัส ดารุ อยู่ชั้น ป.2 เลขที่ 6
อ่านเลยลูก อ่านเลยครับ
ใจหาย เช้าวันนี้ ลุงกำเนิดเชิญ
กำนัน กำนัน ลุงกำนัน
กำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลาน
สะกดได้ลูก
ลอ อาน ลาน
ถูกครับ
ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆ อีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำเนิด
ไม่ใช่ ทำอะไร นอ
กำนัน
เออ ใช่
บอกว่าฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลม ลอ โอ มอ ลม ไม้โท
ลอ โอ มอ ลุม ลม ไม้โท ล้ม
ล้ม
ล้ม เป็นจำนวนมาก ทางการ เกรง
ถูกครับ
ว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีกเกิดน้ำป่าไหลบ่า
บ่า
บ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่
รวม
รวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้
โอเค เอา อ่านต่อเลย อ่านให้หมดเลย
หลังจากลงชื่อแล้ว ควาญ
ควาญ ควาญ
ควาญ
ควาญ
โคพ่อของภูผาและควาญ ความมิ่ง พ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครัว
คอ รอ อู
ครู ครู ไม้เอก ครู
ครู
ครู หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผาแล้วพูดว่า